ชอบเขา
กูชอบเขา
Oh my god
นี่มึงเอาสมองมึงทิ้งไว้บนรถเขาเหรอวะเขาเป็นตำรวจไว้เพื่อน
มึงจะชอบผู้ชายคนไหนในโลกก็ได้แต่ต้องไม่ใช่คนที่เอามึงเข้าคุกเข้าใจปะ
เออ
คือกูก็พยายามจะห้ามใจตัวเองแล้วอะมึง
แล้ว
เขาน่ารักอะ
เออน่ารักก็มึง
อืม
กุญแจมือหมายสารอย่างเงี้ยก็น่ารักหมดแหละเนาะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นมึงคือเขาจริงใจกับกูมากๆอะเว้ยแล้วมึงก็รู้ว่ากูเจอแต่ผู้ชาย toxic อะ
จ้ะอันนี้พวกกูรู้ค่ะ
ก็เวลาอยู่กับกูเขาก็จริงจังแล้วเขาก็ทำให้กูรู้สึกสบายใจอะ
สบายใจเชี่ยอะไรวะ
จ้า
มึงทำพี่สาวเขาตาย
มึงฟังกูนะกูรู้เว้ยว่าเขาอะโคตรหล่อและเป็นตำรวจที่ดีตั้งใจทำงาน
อ๋อและสิ่งที่เขาตั้งใจตอนนี้เลยนะคือพยายามตามหาคนที่ทำให้พี่สาวเขาอะต้องตกสะพานลอยไงจ๊ะน้องสาว
และยิ่งตอนเนี้ยมึงอยู่ใกล้เขาเนี่ยนะเขายิ่งสงสัยมึงง่ายเลยกูว่านะมึงควรถอยห่างให้เร็วที่สุดเชื่อกู
ถอยห่างนะจ๊ะตรงไปตรงมาไม่ต้องผวน
อ้าวอีนี่กูรู้เว้ยว่าตอนแรกที่มึงพยายามตีสนิทเขาอะเพราะเรื่องคดีแต่ตอนเนี้ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วไงพวกกูก็ทำลายหลักฐานไม่ให้สาวมาถึงตัวมึงได้แล้วฉะนั้นกูคิดว่ามึงควรจบ
กูก็รู้สิ่งที่พวกมึงพูดกันมากูรู้โอเคก็เดี๋ยวกู
คนนี้ตายยากตายยากมาก
เดี๋ยวกูไปรับโทรศัพท์ก่อน
เอาอีนี่เมื่อกี้ที่เราพูดมันมันมันฟังแล้วปะวะ
มึงกูว่านะหาทนายให้มันเลยติดคุกแน่ๆ
อืมเริ่มเลยเอ้ยมึงจะไปไหน
กูจะเอาพวงมาลัยไปไหว้ศาลภูมิข้างล่างอะถ้าเหลือเดี๋ยวก็จะไปไหว้ขนมข้างๆด้วยเลย
หรอ
อ๋อสาธุนะจ๊ะอ๋อ
อย่าเข้าใจผิดนะ ที่พี่ช่วยมีนก็เพราะว่าพี่กลัวมันจะทำร้ายมีนแค่นั้นนะ
มีนไม่รู้วิธีที่จะมีความสุขแล้วพี่ แพร แพรต้องฆ่าตัวตายเพราะว่าถูกใครบางคนทำร้าย วันวันสลัด เมย์ ชานนท์ ทุกคนต่างพากันหักหลังมีนกันหมด แม่ ก็ไม่เคยเข้าใจมีน มีนไม่รู้แล้วพี่ ว่ามีนจะไว้ใจใครได้อีกไหม มีนไม่รู้แล้วว่าความรักคืออะไร ไม่รู้แล้วว่าการไว้ใจใครสักคนมันเป็นยังไง แล้วมีนก็ไม่รู้แล้วว่าความสุขของมีนคืออะไร
มากกว่าทุกความเสียใจ ที่เคยได้เจอ ก็ไม่น่าไปไว้ใจ คนอย่างเธอ